5 ราศีดวงดี เงินพุ่งเข้าหา มีเกณฑ์รวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงเฮง การงานดี มีโชคลาภ เงินเข้ารัวๆ จนมีเกณฑ์รวยไม่รู้เรื่อง ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่ ซึ่งจะโดดเด่นที่สุดสำหรับผู้หญิง หากทำงานด้านค้าขาย หรือกำลังซื้ออสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ กำไรดี นำไปต่อยอดได้ไกล จนอาจจะรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือคันชั่ง ซึ่งดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีตุลดูเหมือนกำลังจะดวงพุ่ง มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ เพราะมีเกณฑ์จะได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทั้งหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น มีลุ้นได้รับโบนัสก้อนใหญ่ ตลอดจนกำไรจากการลงทุน ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องของหุ้นและคริปโต ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎมีสัญลักษณ์ประจำคือปู โดยผู้ที่เกิดราศีนี้มีเกณฑ์จะได้เงินมาแบบฟุกๆ ไม่ทันตั้งตัว โดยจะมีคนนำโชคมาให้ หากเป็นผู้ชายมีเกณฑ์จะได้รับโชคจากคนสนิทที่อายุมากกว่า และหากเป็นผู้หญิงอาจมีลุ้นได้โชคจากผู้หญิงชราทางทิศใต้ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแกะ ชาวราศีเมษดวงเฮงจนฉุดไม่อยู่จริงๆ เพราะไม่เพียงแต่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเท่านั้น แต่ชาวราศีเมษยังมีโชคด้านการเสี่ยงดวงสุดๆ แอบกระซิบว่าเร็วๆนี้อาจจะมีโชคให้เห็น ชาวราศีเมษขึ้นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่จากการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันแน่ๆ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือแพะ มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์จากคนใกล้ชิดหรือคู่ครอง อาจเป็นของขวัญมูลค่าสูงที่คาดไม่ถึง หรือไม่ก็อาจจะได้เลขเด็ดจากคนสนิทแบบไม่รู้ตัว หากซื้อลอตเตอรี่มีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่ ได้รถ ได้บ้าน เร็วๆนี้แน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ